อ่อนน้ำผสมน้ำตาล
เขาดวงตาเขาคือ
กลมมาก
กลมกลมจนไม่เห็นดวงตา
ไม่เห็นตาขาว ก็เลยดูแบบว่าเหมือนเม็ดลำไย
อุตส่าห์ชมอาทิตย์ที่แล้วว่าอุ้ยน้องนิ่งขึ้นมากเลยหลังจากที่เราเคยไปถ่ายคลิปน้องไงตอนตอนแรกๆคือน้องวิ่ง
ไม่มีทาง ไม่มีทางนิ่งหรอก
วิ่งวิ่งเข้าใส่กล้องเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วคือน้องนิ่งมาก
เธอเอาไว้ตรงนี้ เออ เอาไว้ตรงนี้
น้องนิ่งมากเนี่ยแต่แต่ไหนเลยคือ
ยายนอน ยายนอน โอ้ยโอ้แมบแมบแมบโอ้โหว่ายแบบสุดพลังมาก เนี่ยพอถอดหมวกปุ๊บฝนตกหนักเฉยเลย อีหยัง
แม่ได้ยินเสียง
โอ้ ลุงเพชรได้มีใหม่อีกแล้ว ได้มีใหม่อีกแล้ว
มันเต็ง
น้องเต็งค่ะ น้องเต็ง น้องทับอยากนอนตักหนึ่ง
เบือกหมอนยังนอนได้ น้ำหนักเท่าไหร่ลุงแทนบอก
สี่ร้อยโลโดยประมาณ อาทิตย์ที่แล้วถามคุณหมอ พอจะห้าปุ๊บเนาะเออลุงว่า หมอบอกว่าตีเป็นเลขกลมๆ น่าจะประมาณสี่ร้อยค่ะ โดสามร้อยเจ็ดสิบป่ายที่ช่างล่าสุด ช่างล่าสุดเมื่อตอนมาใหม่ๆป่ะ <laughs> ลุงแทน ลุงแทนน่าเอ็นดูมากทุกคน เมื่อกี้ก้นกำก้นจำเบ้าไปหนึ่งนะคะ
แล้วฝนก็ตกหนักแต่มันตกหนักแค่แค่หย่อมตรงนี้นะท้องฟ้าก็ยังเปิดอยู่นะ
ใช่ ฉันถ่ายรูปกระต่ายดีกว่า ผู้ชายของฉันน่ารักดูสิ กระต่ายผู้ชายฉันน่ารัก แดดก็ตากฝนก็ตาก
ขอยืมหมวกเป็นเสื่อหน่อยได้ไหม
ได้ เอาเลย หมวกฉันสารพัดประโยชน์
สารพัดประโยชน์
หมวกแม่นกและแม่เหมียว
สนใจแต่ถุงย่ามสีเหลือง ได้ไหม
เอ๊ะเดี๋ยว เสียงก็เร็ว เสียงก็เร็ว คนสวยเร็ว <laughs> กรี๊ดแหละ ไปหาพี่ต่ายแล้วลูกไป
กรีดกรีด
ไปหาพี่ต่ายแล้ว
เสียงเสียงเสียงใหญ่เสียงหลวมเหมือนใบบุญ เสียงใหญ่เสียงหลวมเหมือนใบบุญ ใช่ เคยได้ยินเสียงน้องเนี่ยโชว์
โอ้ไปหาพี่ตุยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกล้มเดี๋ยวหกล้มลูก
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย ฉันเซลแท้หญิง
เขารู้เหมือนเขาคุ้นชินกับกล้อง เขารู้ว่าตรงไหนมีกล้องเขาจะยิ่งแบบ
เออ แมนแมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันขาลูก
แสดงเก่ง
เออ เก่งละเก่งละอะ ไม่พันไม่พัน วันแรกมานี่พันสองขา เตาตูบในดูขนาด เออเออขุดดินขุดดิน เออ ต้ม
ชอบเล่นดิน
เขาเป็นธรรมชาติของช้างอยู่แล้วนะคะ ก็คือเขาจะเล่นดินเล่นโคลน แล้วก็ มันเป็นการดูแลผิวหนังของช้างด้วยนะแม่ การเอาดินเอาโคลนพ่นขึ้นไปบนหลังนะคะ เพื่อที่จะปกป้องผิวหนังเก็บกักความชื้น ป้องกันความร้อนและแสงแดด รวมถึงป้องกันแมลงเจาะผิวหนังบนหลังบนผิวเขาด้วยนะคะ